เป็นผู้ปิดนรกได้แล้ว ถ้ารักษาพระในตัวได้ ถ้าหากยังไม่ไม่เห็นพระรักษา พระที่เห็นไม่ได้ ยังไม่ได้ชื่อว่าปิดนรกนะ แปลว่านรกยังเปิดอยู่เสมอ เออ เหมือนเดินอยู่เป็นขอบขอบ <laughs> นี่นะ เออถ้าประมาทในการดำเนินชีวิตหล่นตุ๊บลงไปเลยเนี่ยเออถ้าไม่ประมาทก็ อืม อาไปสุคติ นี่เนาะนี่เนาะ เพราะฉะนั้นในวิกฤตของชีวิต คือการที่ยังไม่เห็นพระในตัว ใจยังไม่นิ่งนั่นเอง ไม่ใช่ว่าขัดสนเงินทองหรือนู่นนี่หรือเกิดสถานการณ์ รอบด้านรอบโลกอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ ยังไม่ใช่ไม่ใช่ จริงๆต้องเองนี่เพราะ มันเกี่ยวกับ ชีวิตใหม่หลังจากตายแล้วเนี่ย และความสุขในปัจจุบัน ที่ เราไม่รู้จักเลย นี่มันเกี่ยวกับตัวเราไม่ใช่เรื่องใกล้ตัว